เพิ่งเริ่มขายตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์ เอ็ม จี เอส ไฟว์ อี วี ก็ปรับอุปกรณ์แบบเร็วทันใจ มาดูกันว่าเขาเปลี่ยนอะไรบ้าง เริ่มจากตัวจอที่จะมีขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดสี่ นิ้ว แต่ฟังก์ชันต่างๆนั้นยังคงเหมือนเดิม ทั้ง iSmart สามจุดศูนย์ การฟังเพลงออนไลน์ การตั้งค่าภายในรถ ระบบปรับอากาศ ตลอดจน Infotainment ที่เกี่ยวข้อง ก็จะยังคงเหมือนเดิมทุกประการ เพียงแต่ว่าก็ได้จอที่เต็มตากว่าเดิมนั่นเอง ไม่เพียงเท่านั้น คอนโซลกลางมาเป็นแบบสเปคจีนเต็มแผง ตั้งแต่ปุ่มควบคุมที่อยู่ด้านล่าง ช่องวางแก้วและที่วางโทรศัพท์จะดีไซน์แบบเดียวกันเป๊ะเลย ซึ่งใครที่เป็นสายไฮเทคอาจจะถูกใจสิ่งนี้ แต่ถ้าใครชอบแบบควบคุมง่ายๆ แบบจำแม่นๆ แล้วก็อาจจะถูกใจคอนโซลกลางแบบเก่ามากกว่า แน่นอนว่าคันเกียร์ก็จะถูกย้ายไปที่คอพวงมาลัย ซึ่งจะมีดีไซน์ที่ต่างกับรุ่นอื่นๆ พอสมควร เพราะว่าจะมีตัวอักษรเรียงกันแบบตรงๆเลย ส่วนที่ปัดน้ำฝนกับไฟหน้าก็จะรวมเป็นก้านเดียวกัน เหมือนกับรถจีน อี วี หลายๆรุ่นนั่นเอง แม้คู่แข่งจะมาพร้อมกับเบาะนั่งที่สามารถเป่าลมเย็นได้ แต่ เอ็ม จี กักแบบนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นัก ก็เลยใส่ออปชันนี้มาให้เลย และที่สำคัญให้ทั้งตัวท็อปของรุ่น Standard Range และตัว Long Range อีกด้วย ซึ่งถ้าเกิดใครจำสเปคของ เอส ไฟว์ อี วี ได้อาจจะงงว่าทำไมเบาะตัว Standard Range ที่ไม่มีรูถึงสามารถได้ฟังก์ชันนี้ ไม่ต้องคิดมากครับ เพราะเบาะหนังของตัวท็อปในรุ่น Standard Range ก็มาเป็นแบบเจาะรูด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าอัปเกรดทั้งทีมันก็ต้องมาแบบเต็มสูบ ถึงจะได้ออปชันแบบครบครันจริงไหมล่ะ ขุมพลังนั้นในรุ่น Standard Range ยังคงเหมือนเดิมก็จริง แต่รุ่น Long Range นั้นมีการปรับแบตเตอรี่ใหม่ จากเดิมที่เป็นแบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์กลายเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟต พร้อมลดความจุแบตเตอรี่จาก หกสิบสี่ เหลือ หกสิบสองจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ถึงแม้ว่าสเปคนั้นอาจจะดูกักๆหน่อย แต่การชาร์จนั้นทำได้ไวขึ้นจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์สำหรับโหมด ดี ซี หรือชาร์จไวนั่นเอง อย่างไรก็ตามกำลังนั้นจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเท่าเดิม เพราะว่าตัวมอเตอร์ไม่ได้เปลี่ยนนั่นเอง แต่ถ้าปรับออปชั่นแบบนี้อาจจะทำให้ลูกค้าเก่าน้อยใจ เอ็ม จี ก็เลยหาทางปรับการสื่อสารใหม่ ให้รุ่นที่เปลี่ยนออปชั่นทั้งหมดกลายเป็นตระกูล Plus แทน ไม่ว่าจะเป็นรุ่น X ที่เป็นตัวท็อปของ Standard Range ก็กลายเป็น X Plus ส่วนรุ่น V นั้นก็กลายเป็น V Plus สำหรับตัว Long Range หนึ่งเดียวในกลุ่ม ส่วนราคาจำหน่ายก็จะอยู่ประมาณนี้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจรถรุ่นนี้ไปดูได้ที่โชว์รูม เอ็ม จี ทั่วประเทศ ซึ่งณเวลานี้ยังคงจำหน่ายในราคาพิเศษอยู่ แล้วราคานี้จะหมดเขตเมื่อไหร่ เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาคุยกันครับ